สบายดีคนหมักเลขเด็ดบนคุณทุกคนกับทั้งพี่น้องคนลาวพี่น้องคนไทยทุกท่านเลยนะครับสบายดีทุกท่านเลยนะครับนะครับ คลิปนี้นะครับผมจะมาลงแนวทางเลขเอ่อ เลขพรุ่งนี้นะครับวันเสาร์นะครับวันที่สิบห้านะครับเดือนหนึ่ง สองพันหกสิบห้านะครับก็มีทั้ง เอ่อฮานอยเวียดนามนะครับแล้วก็มีลาวสตาร์แล้วก็ดาวโจน วี ไอ พี คืนนี้เลยนะครับผมชุดรวมเลยนะครับโอเคนะครับก็ถ้าพร้อมแล้วก็ไปเอากันเลยนะครับ เลยนะครับถ้าพร้อมแล้วก็มาเริ่มเอาเลยนะครับ พรุ่งนี้นะครับ พรุ่งนี้วันเสาร์นะครับวันที่สิบห้านะครับเดือนหนึ่ง สองพันหกสิบห้านะครับเริ่มที่ลาวสตาร์ก่อนเลยนะครับลาวสตาร์นะครับตัวเด่นตัวเรียงนะครับเวลาออกนะครับบ่ายสามโมงสี่สิบห้านาทีนะครับลาวสตาร์พรุ่งนี้นะครับจะให้เลขเด่นไปที่เลขสามครับ เลขสองครับไม่เอาไปรูดได้นะครับ รูดสามรูดไปกลับครับรูดสองรูดไปกลับนะครับแต่ถ้าใครไม่ชอบรูดครับผมในค่าเลขเรียงให้ครับเลขเรียงมี ห้าครับ หกครับ แปดครับ เก้าครับผมจับใส่ได้เลยนะครับสาม สอง สาม ห้า สาม หก สาม แปด สาม เก้าครับสอง ห้า สอง หก สอง แปด สอง เก้านะครับใครที่ไม่ชอบเลขเด่นนะเลขเรียงจับใส่นะครับห้า หก ห้า แปด ห้า เก้า หก แปด หก เก้า แปด เก้า แล้วแต่พี่น้องชอบเลยนะครับอ่านะครับ ขอขอให้เฮงทุกท่านนะครับทีนี้ผมจะเจาะจับให้นะครับผมชอบสุดใจนะครับ ผมชอบนะครับ สอง แปดครับสอง เก้าครับ สาม ห้าครับ เอ่อสาม เก้าครับ โอเคนะครับ อ่ะลาวสตาร์พรุ่งนี้วันที่สิบห้าขอให้เฮงทุกท่านนะครับออกเวลาบ่ายสามโมงสี่สิบห้านาทีนะครับอันนี้ถ้าใครชอบตามผมมาตามผมได้เลยนะครับใครที่ไม่ชอบตามผมพี่น้องสามารถไปสลับจับใส่เองนะครับบนล่างเลยนะครับปิ้นกลับด้วยนะครับ บนล่างเลยนะครับอ่าทีนี้มาเอาดาวโจรครับวันนี้วันที่สิบสี่ใช่ไหมครับดาวโจร วี ไอ พี นะครับออกเวลาเที่ยงคืนวันนี้นะครับก็และตีสามห้านาทีนะครับมีสองเวลานะครับถ้าไม่ออกเวลาหนึ่งก็ขอให้ต่อเวลาหนึ่งนะครับตัวนี้มาเอาตัวเด่นครับตัวเด่นนะครับจะให้เลขเด่นไปที่ครับ เอ่อดาวโจร วี พี นะครับเลขเด่นเด่นแปดนะครับ เลขเก้านะครับไปเอาไปรูดได้เลยนะครับ รูดแปดรูดไปกลับนะครับรูดเก้ารูดไปกลับทั้งบนทั้งล่างนะครับบนล่าง ปีนกลับด้วยนะครับแต่ถ้าใครไม่ชอบรูดครับผมจะรูดให้นิดหน่อยนะครับผมชอบครับแปดครับแปดมา แปด สองครับแปด สี่ครับ แปด หกครับ แปด เจ็ดครับ ใครที่ชอบอ่าใครที่ชอบตามผมมาตามผมได้เลยนะครับขอให้เฮงนะครับ ทีนี้เอ่อเก้านะครับเก้ามีเก้า ศูนย์ครับ เก้า สอง เก้า สี่ครับ เก้า หกครับ เก้า เจ็ด นะครับอ่าแค่นี้นะครับดาวโจน วี พี กับลาวสตาร์นะครับดาวโจน V อ่าดาวโจน วี พี ออก คืนวันนี้เลยนะครับขอให้เฮงทุกท่านนะครับถ้าชอบตามผมมาตามผมได้เลยปีนกลับบนล่างเลยนะครับถ้าไม่ออกเวลาหนึ่งก็ขอให้ต่อเวลาหนึ่งนะครับ ทีนี้ไปเอาฮานอยนะครับไปเอาฮานอยแล้วครับ มาเลยนะครับฮานอยนะครับ พรุ่งนี้วันที่สิบห้านะครับเดือนหนึ่ง สองพันสิบห้าฮานอยเวียดนามสี่รอบสี่เวลานะครับสูตรเทียบนะครับสูตรเทียบทำออกมาได้ห้าตัวนะครับสูตรเทียบมีศูนย์ หนึ่ง สอง สาม แปดครับ ศูนย์ หนึ่ง สอง สาม แปดนะครับเลขมีห้าตัวนะครับใครชอบสองตัวชอบสามตัวไปตัดเล่นได้เลยนะครับใครชอบซื้อเวลาไหนครับก็ขอให้เฮงเวลานั้นทั้งบนทั้งล่างกันแล้วกันนะครับปีนกลับด้วยนะครับ อันนี้คือเวลาออกนะครับ อ่าสี่โมงห้าโมงหกโมงเจ็ดโมงครับฮานอยเฉพาะกิจพิเศษธรรมดา วี ไอ พี นะครับ ทีนี้จับหลักเลขสามตัวจะให้จับหลักไปที่หลัก หลักแปดนะครับพรุ่งนี้ หลักแปดและหลักหกนะครับฮานอยนะครับแปดอะไรอะไรแล้วแต่หกอะไรอะไรแล้วแต่พี่น้องชอบเลยนะครับตัวเด่นครับเลขเด่นผมจะให้เลขเด่นไปที่เลขเจ็ดนะครับเลขเด่น และหกนะครับไม่เอาไปรูดได้นะครับ รูดเจ็ดรูดไปกลับรูดหกรูดไปกลับใครชอบซื้อเวลาไหนก็ขอให้เฮงเวลานั้นนะครับบนล่างนะครับ ทีนี้เอ่อใครที่ไม่ชอบรูดครับผมได้คัดเลขเรียงมาให้เลขเรียงผมมีเก้าครับ มีศูนย์ครับ สองครับและ เลขสามครับจับเสร็จเลยครับเจ็ดหก เจ็ดเก้า เจ็ดศูนย์ เจ็ดสอง เจ็ดสามครับหกเก้า หกศูนย์ หกสอง หกสามครับใครที่ไม่ชอบเลขเด่นเอาเลขเรียงจับใส่ได้ครับมีเก้าศูนย์ เก้าสอง เก้าสาม ศูนย์สอง ศูนย์สาม สองสามแล้วแต่พี่น้องชอบเลยนะครับในนี้นะครับอ่า ทีนี้ผมจะเน้นให้นะครับ ผมชอบนะครับ เจ็ดเก้านะครับเจ็ดหกครับ เจ็ดสองครับ และเจ็ดสาม ผมชอบอีกตัวหนึ่งนะครับผมชอบหกสองนะครับอ่าผมบอกไว้นะครับเพราะว่าผมไม่ได้ลงให้ผมมีจำกัดนะครับผมลงให้จำกัดสี่ตัวพอนะครับปีนกลับด้วยนะครับชอบตามผมเอาตามผมได้ถ้าไม่ชอบตามผมพี่น้องสามารถไปสลับจับเองได้นะครับบนล่างเลยฮานอยพรุ่งนี้นะครับ พรุ่งนี้วันที่สิบห้านะครับขอให้เฮงทุกท่านนะครับโอเคเนาะ ทีนี้มาฟังคำเตือนนิดหน่อยนะครับคำเตือนเลขที่ผมให้ไปนะครับดูเป็นเพียงแนวทางนะครับเลขมีเข้ามีหลุดนะครับ โอเคนะครับก็ได้เอาเลขเอาเบอร์กันไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับขอขอบใจคนที่กดไลค์กดแชร์ให้ทุกท่านเลยนะครับพรุ่งนี้วันที่สิบห้านะครับเดือนหนึ่ง สองพันหกสิบห้านะครับขอให้ร่ำรวยทุกท่านนะครับขอให้เฮงทุกท่านเลยนะครับทั้งพี่น้องคนลาวพี่น้องคนไทยทุกท่านนะครับสบายดีครับสบายดีจ้า สบายดี